เอาละครับห่างหายกันไปนานนะฮะกับช่อง TWNUEI นี่เองนะครับ วันนี้เรากลับมาอีกครั้งนะครับกับ Golden Spatula นะครับกับเซตสิบสี่นะครับใน patch สิบสี่จุดห้า นี้นะฮะวันนี้เอา comp มาให้รับชมหนึ่ง comp ที่ค่อนข้างน่าสนใจนะค่อนข้างเก่งและไต่ rank ค่อนข้างดีผมลองมาแล้ว top สองอะ top สองเกือบทุกตา นั่นคือ Graves Reroll นี่เองครับกับ Golden Ox Divinicorp ครับผม comp นี้เล่นตัวละครอะไรบ้างนะ comp นี้จะเล่นยังไง แล้วก็gameplay เป็นยังไง เดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะครับ ฝากแจมพันช่องเราเพิ่มเติมด้วยนะฮะ ช่องเรากำลังจะมีคอนเทนต์ซีรีส์ใหม่ๆมาเรื่อยๆนะครับ เริ่มต้นแต่วันจันทร์ที่ หก นะครับผมก็จะเริ่มมี พี ยู บี จี Mobile เข้ามานะครับพอดีมีตี้ของเพื่อนๆเรียกร้องมานะครับผมก็จัดซะหน่อย ก็เป็นหนึ่งเกมที่ทางผมเองนะครับผมชอบเล่นมากๆนะก็เพื่อนๆคนไหนที่เล่นทั้ง TFT เล่นทั้ง Golden Spatula แล้วเล่น พี ยู บี จี Mobile ด้วยก็มาดูผม live stream พี ยู บี จี Mobile ได้นะครับผมไปเดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ ตอนนี้ช่องของเราได้เปิดสมาชิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาสมัครกันนะครับ มี สาม ระดับให้เลือกกันนะครับ ว่าจะเป็นแก๊งแมวจร แก๊งแมวบ้าน หรือแก๊งราชาแมวนะครับ มีสิทธิพิเศษมากมายหลากหลายเลยนะครับ รวมถึงอีโมจิให้เลือกใช้ด้วยนะครับ ทั้งใน live stream และคอมเมนต์นะครับ มาร่วมแก๊งแมวกันเถอะครับ รออยู่นะครับ สำหรับ comp ตัว Graves Reroll เนี่ยเอาจริงนะครับเพิ่งมาใน patch นี้เลยนะครับ เนื่องจากตัวละคร Graves เนี่ยเอาจริงได้รับ buff มานิดหนึ่งรวมถึงไอเทมนะครับ Sterak ด้วยนะครับมีการปรับมาใหม่จากเดิมที่ให้เป็นพลังชีวิตสูงสุดนะครับเปลี่ยนเป็นการให้โล่แทนทำให้ตัวละครที่ล้วงหลังอย่าง Graves เนี่ยสามารถมีชีวิตได้เยอะขึ้นเองจากโล่จาก Sterak นี่เองนะครับทำให้ตัวละคร Graves นะครับเก่งขึ้นเองครับ และ comp นี้นะครับจะเล่นเป็น หก Golden Ox ผมมองว่าจะเก่งที่สุด แต่ในกรณีที่ไม่สามารถขึ้นเลเวลเก้าหา Viego ได้จริงๆครับ สามารถเล่นแค่ สี่ Golden Ox แล้วเติม Divinicorp เยอะหน่อยก็ได้ครับ แต่ถ้าขึ้นเลเวลเก้าได้เติมเป็น หก Golden Ox แล้วก็ลง Divinicorp น้อยหน่อย จะเก่งกว่า เพราะว่าตัวคูณ damage จาก Golden Ox เนี่ย value มันสูงกว่าในส่วนของ Divinicorp ที่ได้ stat มานี่เองครับ และ Starter Pack ของเราก็มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถ้าต้นเกมก่อน stage สองหนึ่งเนี่ย เพื่อนๆได้ Graves มาเนี่ยหนึ่งตัวพร้อมกับของที่เออพอทำเป็นของกายภาพได้เนี่ยทำไปเลยนะครับ บี เอส ของ Graves จริงๆที่ผมแนะนำนะ นั่นก็คือจะเป็นหนึ่ง Sterak หนึ่ง คิว เอส แล้วก็หนึ่ง บี ที นะครับ มันทำให้ Graves เนี่ยได้รับ damage กันตายกัน ซี ซี ดูดเลือดกลับมาทำให้เขาสามารถเข้าไปล้วงแนวหลังได้แบบสบายๆนี่เองครับ และตอนนี้ไอเทมที่ผมมีนะครับผมเป็น belt กับ Cloak ก็คือเป็นวัตถุดิบทำของเหล่านั้นได้พอดีนะครับ รวมถึงมี dupe ฟ้า หนึ่ง อันด้วย เพราะฉะนั้นการเล่น reroll น่าจะสบายมากขึ้นนะครับสำหรับตานี้ และมาถึงในฝั่งของ augment แรกนะครับ เอาจริงไม่ได้มีอะไรน่าสนใจมากนะครับ ผมเลยหยิบเป็น Pumping Up มานะครับผมสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับ Pumping Up เนี่ยเป็นอีกหนึ่ง augment นะครับที่เหมาะกับการเล่นตัวละครทั้ง fighter และก็การเล่น carry แนวหลังมากๆนะครับ เนื่องจาก Pumping Up เนี่ยจะให้ความเร็วโจมตีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ยิ่งเล่นนานได้รับความเร็วโจมตีเพิ่มขึ้นเองครับ เริ่มต้นที่ แปดเปอร์เซ็นต์แล้วก็เลิกแล้วก็เพิ่ม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ทุกๆรอบเองครับ และของที่ได้มานะครับผมรอบนี้ผมทำเป็น คิว เอส ได้ก่อนเลยทำให้ Graves ของผมเนี่ยมีการ ซี ซี ก่อนแต่ damage ยังไม่มานะ ไม่เป็นไรนะครับ ก็ตั้งบอร์ดเป็น Bruiser Golden Ox ไปก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะ reroll ที่เลเวลหกกันนะครับ คือผมอ่ะส่วนตัวเป็นคนที่เล่น Golden Ox แล้วจะค่อนข้างพยายามเก็บ stack ต้นไม้โดยที่ไม่ค่อยสนใจเงินเท่าไหร่ คือ you spend more you get more นะ ยิ่งใช้มากยิ่งได้มากนี่เองนะครับผมก็ลองดูนะครับ แล้วแต่สไตล์คนบางคนเขาก็จะ roll ไปเลยไม่ได้เก็บ stack ต้นไม้ แต่บางทีผมจะเก็บตังค์แล้วก็ roll ตาม stack ต้นไม้นี่เองครับ ให้ stack ต้นไม้เต็มเพื่ออัพไปขั้นต่อไปให้ damage amp ของ Golden Ox เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนี่เองครับ แล้วดีนะ Graves สองตัวตอน สองสองเนี่ยไม่ใช่เรื่องเล่นนะ แล้วผมก็เลยตัดสินใจ dupe นะครับทำ Graves สองดาวไปเลย เพื่อ tempo นะทำให้บอร์ดเราแข็งในส่วนนี้เอง Graves สองดาวตอนต้นเกมเนี่ยแบกได้ค่อนข้างดีนะครับ เนื่องจากไอเทมเรายังไม่มี damage มาก มีให้การ ซี ซี ผมว่าตรงนี้การที่ dupe ไปเพิ่ม value มากกว่า ถึงจะ roll หายากขึ้นหน่อย แต่คุ้มครับ ได้ win streak มา แล้วก็ได้เงินมาจาก Golden Ox เองครับ แล้วมาถึงในฝั่งของวงนี้นะครับ เอาจริงๆผมอยากได้ดาบมากๆนะ เพราะว่าดาบจะสามารถทำทั้ง Sterak ได้เลย แล้วก็เก็บไว้ทำ บี ที ได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นดาบที่อยู่กับ Ras ซึ่งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยสำคัญมากนะครับ แล้วคราวนี้ผมก็เลยคิดว่าเออเอาอะไรดีวะ คงหยิบ Cloak แหละ เพราะว่า Cloak เนี่ยสามารถเอาไปทำเป็น บี ที ได้ในอนาคต และ Cloak ก็ไปเป็นชิ้นที่สอง <laughs> ก็เลยตัดสินใจนะครับหยิบเกราะมาแทน ค่อยว่ากันว่าจะทำอะไรเลยกัน เพราะว่าไม่รู้จะเอา belt มาทำอะไรแล้ว เรามี belt อันหนึ่งแล้วอะให้ทำ Warmog ให้ Graves ก็ไม่น่าใช่ ผมตัดสินใจนะครับผมยังไม่ขึ้นเลเวลห้าตอน สองห้า นะฮะ จะอยากเก็บตังค์ไว้ก่อน เพราะว่าถ้าขึ้นเลเวลห้าตอนนี้เนี่ย ผมมองว่าไม่คุ้ม ผมจะเสียดอกเบี้ยเยอะมาก เพราะผมต้องใช้เงินให้ครบ สิบสอง บาทนะ เพราะว่าต้นไม้ขั้นต่อไปคือ สิบสอง บาท ขึ้นเวลคือ สาม ครั้ง roll ก็คือ สาม ทีเหมือนกัน ก็ไม่ค่อยคุ้มแหละ เพราะฉะนั้นเก็บตังค์ ยี่สิบ บาท เอาดอกเบี้ยอีกบาทนึงก่อนจะดีกว่านะครับ และผมค่อนข้างมั่นใจว่าบอร์ดผมเนี่ยแข็งพอ มี Graves สองดาวแล้วเนี่ย ไหวแหละ เชื่อสิ เห็นไหมบอกแล้วว่าไหวนะครับ ก็เดี๋ยวน่าจะยังไม่ขึ้นเวลจนหลัง creep เลยแหละ เก็บดอกเบี้ยไปเรื่อยๆก่อน เพราะว่ายังไง Golden Ox เนี่ยมีโอกาสที่จะ drop ตังค์อยู่แล้ว ผมมั่นใจว่าตอนนี้ผมน่าจะ สามสิบ บาท ได้ดอกเบี้ย สาม บาทเข้า creep รวมถึงเงินจาก win streak อีก ก็ทำให้เราได้เงินมากขึ้นไปอีก ถ้าไม่ผิดพลาดนะ ถ้าไม่แพ้อะไรเข้า creep นะครับผม เพราะตอนนี้ win streak อยู่ สี่ และการที่ win streak ห้า ขึ้นไปเนี่ยจะได้รอบละ สอง บาทเลยเช่นกันนะครับ และผมว่าบ้านนี้ผมโอเค ผมไหวอยู่ถึง Bruiser จะเลือดเยอะ แต่เรามี damage นิดนึงจาก Graves นี่นะครับ ได้ตัวคูณ damage จาก Golden Ox มารวมถึงมีเซนน่าให้ เอ ดี มาเพิ่มด้วยจาก Divinicorp นี่เอง Graves ผมมี damage แหละและ สอง ดาวแล้วด้วย น่าจะไหวกับบ้านนี้ครับ ชิวๆนะฮะ เข้า creep สี่สิบ บาทพอดีนะครับ ก็ทำการซื้อ Ras นะครับผมขึ้นเลเวลห้าพอดีแล้วนะครับ ก็ลง Ras ไปเลยนี่เองครับ ตอนนี้นะครับก็บอร์ดถือว่าโอเคนะ แต่จะให้ดีกว่านี้คือเปิดเป็น สี่ Golden Ox ให้ได้ไวที่สุดนะครับ เพราะที่สองเนี่ยเปอร์เซ็นต์การ drop มันแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เองอะแต่ถ้าที่สี่มันเพิ่มเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ทำให้ทีมเราได้รับเงินมากยิ่งขึ้น Golden Ox นะครับยิ่งมีเงินยิ่งเก่งนะ เพราะว่ายิ่งเพิ่ม damage amp ได้ยิ่งเจอตัวละครได้เยอะ ยิ่งขึ้นเวลได้ไวยิ่ง roll ได้เยอะ คือมันเงินคือทุกอย่างครับ คนรวยทำอะไรก็ได้อย่างนั้นนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ตามนั้นนะครับ เล่น Golden Ox บริหารทรัพยากรการเงินดีๆนะครับ และ creep รอบนี้ drop มาเป็นเทียกาทอสเพื่ออะไร คือทำของให้แอนนี่กับเฟริออสได้แหละ แต่ผมจะได้ของ Graves ผมจะได้ดาบมาสองอัน ไม่มีสักอันนะ ทรงเนี้ยเศร้าอยู่นะครับ แต่เงิน ห้าสิบ บาท เวลห้า โอเค รอดู augment ต่อไปก่อนครับ Augment ที่สองนะครับผม Augment ลุงนี่เองนะครับ หรือว่า Prismatic Augment คือเมื่อกี้ถ้าหยิบ Augment ตีไก่มาของตลาดมืดอ่ะ มันก็จะฮาๆหน่อยเพราะ Graves มันจะสไลด์อยู่ดี ผมเลยตัดสินใจนะครับผมว่าหยิบเป็น Think Fast มาเลยนะ ยังไงเราต้อง reroll อยู่แล้ว เราต้องคิดให้ไวและ roll ให้ถึงนี่เอง ทำการขึ้นเลเวลหกไปเลยทันทีนะครับ แล้วก็ roll roll แบบไม่คิดชีวิตนะครับ ตอนนี้คือไม่สนต้นไม้นะ เรามีอะไรให้ roll roll ไปก่อนนะครับ แล้ว Graves มา หก ตัวเป็นที่เรียบร้อย Graves มา เจ็ด ตัวนะฮะ ถือว่าได้ไวอยู่นะ เก็บลาสไว้ด้วยนะครับ และได้กากัสสองดาวนะทำการ roll ต่อแบบไม่สนนะครับ Graves แปด ตัวนะครับ ยังนะ ยังไม่มาเพิ่มเลยได้อลิสตาสองดาวมานะครับ แต่ที่ผมต้องการจริงคือจาวานนะ จาวานยังไม่มานะ มีแต่เซนน่ามานะ ตอนนี้เงินเหลือ สิบ บาทนะครับ การบริหารการเงินคืออะไร และจาวานมาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวก็คงลงจาวานไปนะครับ ตอนนี้ถือว่ามันๆไปเลยครับ เมื่อกี้คือ roll แบบไม่คิดชีวิตนะ แล้วการเก็บเงินค่อยเก็บใหม่เอาครับ คุ้มครับ ผมพูดเลยว่าคุ้ม สามสอง ผมมี Graves แปดตัว เอาเงี้ย ขาดแค่ตัวเดียวแล้วก็ฮิตสามดาวแล้วถูกป่ะ เพราะฉะนั้นคุ้มครับอันนี้ เอาเงินไปแลกมานะ กับเวลาและความเครียดเล็กน้อย ผมตัดสินใจ roll หมดตัวและได้ Graves สามดาวเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากนี้ก็เก็บเงินกันยาวๆครับ ผมพูดเลย เก็บยาวๆจริงๆนะครับ เพื่อใช้ต้นไม้ให้ได้ Graves damage เยอะที่สุดนี่เอง เพราะตอนนี้เอาจริงการเงินเรา ถือว่าน้อยครับ สิบ บาทตอน สามสิบสาม เนี่ย แต่ก็ไม่ได้อะไรมาก เราได้เงินจาก Golden Ox คืนอยู่แล้วนะฮะ รวมถึงเราจะ win streak เนื่องจาก Graves เราสามดาวแล้วอ่ะ ถ้าได้ item เยอะกว่านี้อีกหน่อยนึงก็น่าจะ win streak ได้แบบชิวๆ แต่ตอนนี้ยังไม่ confirm นะว่าจะ win ได้นะครับ item ชิ้นครึ่งแบบไม่มี damage แบบนี้นะ ก็รอดูไปก่อนนะครับ ยังไงก็ต้องได้ดาบมาแหละ ในกรณีที่เพื่อนๆนะครับผมไม่ได้ของ บี เอส ตามนี้จริงๆนะครับ สามารถ flex ได้นะ ไม่ว่านะครับผมไม่มีสแลกใส่ Guard Breaker ได้นะครับ ตัว Guard Breaker ใหม่เนี่ย มันชื่ออะไรนะ ลืมชื่อไปแล้ว มันกลายเป็น Striker Fail ไปแล้วนะครับ เอฟเฟกต์ของ Striker Fail เนี่ยก็คือเมื่อตีติด Critical จะรับ damage amp เพิ่มเติมนี่เอง stack ได้ สี่ ครั้งมั้ง ถ้าจำไม่ผิด ถือว่าโอเคและดีมากๆนะครับผม แต่ไม่ไม่ได้กันตายเท่า Sterak แน่นอน แต่เพิ่ม damage ให้ Graves เนี่ย อันเนี้ยเรื่องจริง ส่วนอีกอันนึงนะครับ ถ้าไม่มี บี ที จริงๆ สามารถนะครับผมใส่เป็น เอช โอ เจ ได้นะครับ แต่ คิว เอส ยังไงผมก็แนะนำ เพราะว่าถ้า Graves โดน stun ทุกอย่างจบสิ้นนี่เอง แล้วมาถึงในฝั่งของวงนี้นะผมหยิบมาเป็น Vex เป็น Executioner เป็น Divinicorp ลงให้ Graves ไปก่อน จะทำให้ Graves เรามี damage จาก Critical มากขึ้นอีกนิดนึง ก็ยังดีครับ แทนจาวานไปเลยนะ เนื่องจากตอนนี้เป็น สาม Golden Ox ไม่โอเคนะ มันแหว่งๆ ก็ลงเป็น Vex ไปแทนนะครับ อย่างที่บอกไปครับ ผมไม่มี บี ที รอบนี้ แต่มีเป็น เอช โอ เจ ก็ใส่ เอช โอ เจ ให้ไปเลย ดูดเลือดได้เหมือนกัน ไม่กันตาย แต่ได้รับพลังโจมตีและพลังเวทเพิ่มเติมนี่เองครับ อันนี้ก็จะทำให้ Graves เราแรงแต่บาง อ๋อจริงนะครับการเลือก Augment เนี่ย ค่อนข้างสำคัญด้วยนะครับ อย่างตานี้อันแรกของผมเป็น Combat Augment ก็คือ buff ตัวละคร อันที่สองเนี่ยเทียบเทียบว่าเป็น Econ แล้วกัน เพราะเป็นการ roll ฟรีจำนวนหนึ่งเนาะเพราะนั้นก็สำคัญ อันที่สามเนี่ยถ้าเลือกได้จริงๆผมอยากได้เป็นไอเทม ไม่ก็เป็น Combat ไปเลย แต่ต้องรอดูก่อนนะครับว่า สี่สอง มีอะไรให้เราเลือกบ้างนี่เองครับ เหมือนเราจะโดนหมาตัวนั้นเล่นนะ ไม่ไหวครับ streak แตกที่ สิบ พอดีเป๊ะเลยนะครับ บ้านนี้นะครับแอม Strategist ค่อนข้างโกงเลย และหมาตัวนั้น ไอ อี แสงซะด้วยครับ แต่ไม่มีดูดเลือดนะ ไม่รู้ว่าท้ายเกมจะไหวไหมนะครับ อยู่ที่การ positioning ด้วยนะครับ เมื่อกี้ positioning Graves ไปรับ damage เต็มๆ ก็เลยแพ้ไปนี่เอง ไม่เป็นไรนะครับ แล้วมาถึงในฝั่งของ Augment ที่ สอง นะ หยิบ Clockwork Accelerator ก็จะฮาไปนิดนึง มันก็จะตีไวไปหน่อยแหละ คือ Pacing Lotus เนี่ยไม่แย่นะครับ ได้รับเจาะ เกราะด้วยนะ รวมถึงนะครับผมเพิ่มอัตรา Critical ไปอีกนิดนึง skill ติด cri ได้ ซึ่งไม่ได้จำเป็นนะ Graves เราเป็น Executioner อยู่แล้วนะครับ ผมตัดสินใจนะครับทำ stack ต้นไม้ที่ ยี่สิบสี่ ทำให้เงินผมเนี่ยเหลืออยู่ สามสิบเก้า นะ แต่ผมมั่นใจว่าเดี๋ยวเงินมันจะกลับคืนมานะครับ เพราะฉะนั้นก็เก็บ stack ต้นไม้ไปก่อน จะทำให้เรานะครับผมมี damage amp มากยิ่งขึ้นเอง อย่างปัจจุบันนะครับผมอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดห้า ป่ะเปอร์เซ็นต์ และตอนนี้ Graves ก็ได้อยู่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และผมทำเป็น Guard Breaker นะครับผมหรือ Striker Fail ของใหม่เนี่ยให้ Graves ไปแทนอย่างที่บอกนะครับ ตีติด Critical ได้รับตัวคูณ damage ห้าเปอร์เซ็นต์เป็นระยะเวลา สี่ วินาทีนะครับผมสอนทับกันได้ด้วยนะ เพราะนั้นยิ่งตีติด cri เยอะก็ยิ่งรับตัวคูณ damage เพิ่มขึ้นตามนะครับ อย่างตอนนี้ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตีติด cri เนี่ย สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือติด cri สองทีนะครับผมก็เด้งมา สิบเปอร์เซ็นต์ นะ stack มาอีกสองทีด้วยกันนะครับ ว่าโอเคนะครับ มันจะทำให้ Graves เราเก่งมากยิ่งขึ้น แต่ไม่ได้ดีที่สุดแหละ อย่างที่บอก ผมชอบเป็น Sterak กับ บี ที มากกว่า แต่ไม่มีจริงก็ Striker Fail ครับ กับ เอช โอ เจ นี่เอง ใช้ได้ทั้งคู่นะ ของที่เหลือตอนนี้นะครับ เอาจริงก็ทำเป็น Morello ตัดฮิวได้ ทีมเรายังขาดตัดฮิวอยู่พอดีนะครับ แต่เก็บไว้ทำเป็นนาชอทูธจะดีกว่านะ ตอนนี้เราตัดสินใจนะครับ ขึ้นเลเวลแปด แล้วก็ทำ stack ต้นไม้เป็น ยี่สิบแปด เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เพิ่ม damage เข้าไปอีก หาโอกาสเจอแอนนี่ หาโอกาสเจอเฟริออสมากขึ้นที่เลเวลแปดเองครับ เดี๋ยวน่าจะ roll ที่เลเวลแปดสักพักหนึ่งก่อน ให้แอนนี่สองดาวอาเฟอาจจะไม่จำเป็นต้องสองนะครับ ผมว่าแอนนี่น่าจะช่วยยื้อให้ Graves ได้ดีกว่าเฟริออสนะครับ แล้วค่อยขึ้นเลเวลเก้าไปหาเวโก้นี่ครับ เอาจริงในฝั่งของวงนี้เนี่ย ธนูเนี่ยโอเคนะครับ เพราะว่าทำได้ทั้งกุนซูและนาชอแต่ <laughs> ไปแล้วอ่ะเราคาดหวังทำไม ดาบไหมดาบทำเป็นกันเบสอืมไปแล้วอีกแล้วนะครับ เอาอะไรเดียเทียไหมเอาเทียมาเผื่อทำเป็นโชจินทำเป็นบูบัฟให้แอนนี่ก็ได้อยู่ โอเค เหลืออะไรเอานั้นครับ เพราะว่าถ้าจะให้เอาเบลกับรอสอีกสักอันไม่รู้จะเอาไปทำอะไรแล้วนะฮะ ก็ทำการ roll กันต่อนะครับผมได้จาวานสองดาวมานะครับ ผมต้องการแอนนี่หรืออเฟริออสนะครับ และได้มาแพ็คคู่โอเค และเวกสองดาวซะด้วยอย่างนี้โอเคเลยครับโอเคเลยทำการ roll นิดนึงนะครับ ให้ครบสามสิบสองแล้วก็ลงแอนนี่ไปเลยครับ ตอนนี้เราเปิดเป็นสี่วินิคอปสี่ Golden Ox เป็นที่เรียบร้อยแล้ว Graves ตอนนี้จะเก่งอยู่ในระดับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะ แต่ถ้าขึ้นเลเวลเก้าเติมเวียโก้ไปเราสามารถ drop ดิวินิคอปออกได้นะครับ อาจจะ drop เป็นกากัสออกก็ได้นะครับ ใส่เวกไว้นะ เวกเป็น Executioner ผมว่ายังไงก็จำเป็น เพราะฉะนั้น drop เป็นกากัสนะครับ แล้วก็เติมอีกสอง Golden Ox ก็จะได้เป็นสาม Divinicorp หก Golden Ox อันนี้จะเก่งที่สุดแต่ถ้าได้ตา Golden Ox หรือตา Divinicorp มาก็จะทำให้เราเล่นสบายกว่านี้อีกหน่อยนี่เองครับ เรามาล้างแค้นหมาเป็นที่เรียบร้อยนะ บอร์ดเรานี่คือเอาจริงเข้าขั้นแบบ ตึงเปี้ยตึงเปี้ยจะจัดแล้วนะครับ ถ้าไม่แพ้หมารอบนั้นผมว่า win streak ผมยาวเลย ก็นะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ ถ้ามีปาปิก้าเกี่ยวไหมล่ะไม่เกี่ยว เออ แต่ตอนนี้เรากลับมาติดไฟรอบแล้วครับ กับ stack ต้นไม้ที่ สามสิบหก อ้อลืมบอกไป ล็อบบี้นี้เป็นล็อบบี้ golem นะครับ ก็สามารถเลือก golem ได้ และ golem ที่ผมว่าเหมาะที่สุดสำหรับ comp เราน่าจะเป็น frontline ให้ยืนเยอะๆ ยืนนานๆ เพื่อให้ Graves เราทำ damage เพื่อให้แอนนี่เราเรียกหมี แล้ว Graves ก็ไปทำ damage ต่อ damage คือ Graves เท่านั้น <laughs> ไม่ได้มีตัวอื่นเลย เพราะเอาจริงตอนนี้คือตัวอื่นไม่มีของไม่มี damage ถึงมีเวกสองดาวแต่เวกมันไม่มีของเลย และได้เป็นออฟลุงมานะครับสำหรับตานี้ถือว่าโอเคเลยและเป็น artifact เอ่อ หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับผม artifact ที่เหมาะที่สุดสำหรับ Graves นั่นก็คือ Prowler Claw นะฮะ หรือว่าดาบวาร์ปนี่เองนะครับ จะทำให้ Graves นะครับผมมีพลังแบบพลังในการที่วาร์ปไปฆ่าและเราได้เป็น Power Core จริงๆนะครับ ของที่ออกได้จริงๆก็คือ Guard Breaker ครับ เอา เอช โอ เจ กับตัว คิว เอส ไว้นะ การซีซีนิดนึงดูดเลือดหน่อยให้เขาไม่ตายนะครับ แล้วก็หยิบของนะครับผมทำให้เว็กสองดาวเราไปเลยนะ เนื่องจากแอนนี่ยังไม่สองก็ไม่เป็นไรนะครับ เปิดมาได้เป็นราบาดอนก็ทำราบาดอนครับ ตอนนี้ เว็กซ์เราโคตรแรง พูดเลย แรงจัดและเปิดมาของ support ต่อเป็น Chalice of Power เพื่อ buff ในฝั่งของ Vex ไปอีกทีหนึ่งนี่เองนะฮะ โอเคเลย โอเคเลย แต่ตอนนี้ของเรานะครับ มีโมเรโลก็ใส่ให้แอนนี่ครับ แอนนี่ตัด heal แล้วตัด heal อีกนะ แบบไม่สนใจนะครับผม เป็นไงล่ะ Prowler Claw Graves เมื่อกี้มัวแต่พูดไม่ได้ดูวาร์ปไปไหนนะฮะ แต่ damage มาอีกทีหมื่นหนึ่งแล้วอะ ตัวสองบาท damage หมื่นหนึ่งอะ มีให้เห็นไหมล่ะ มีที่นี่ครับผม นั่นคือ Graves ดาบวาร์ปนี่เองนะ คือ Graves ธรรมดามันก็เก่งครับ อย่างที่บอก แต่มันมีโอกาสที่จะแพ้แบบ บอร์ด Legendary เวลสูงๆ เช่นแบบ Dynamo Legendary หรือบอร์ดที่ใช้ตัว ห้า บาทเยอะๆอย่างเงี้ย Graves จะไปติดแล้วก็โดน damage ยิงตายได้นะ เพราะนั้นก็ การได้ดาบวาร์ปมาแทบจะ การันตีชนะแล้วอะครับ มันวาร์ปไปตี carry แนวหลังก่อนนะครับ แล้วค่อยไล่เก็บตัวหน้านะ ค่อนข้างเกรียนนะ เกรียนมากๆ และวาร์ปไปแล้ว วาร์ปไปวาร์ปมาแบบไม่หยุดหย่อนนะครับผม Graves จากลุงกำนันถือ shotgun กลายเป็นนินจาสายวาร์ปไปแล้ว บ้าบอจัดๆเลย อ๋อ แล้ว position การวางที่ดีนะครับผมคือวางไว้หลังตัวแท้ง Graves เนี่ยเป็นตัวที่ตีสองช่อง เพราะฉะนั้นเขาตีทะลุตัวแท้งไปได้อยู่แล้ว แท้งจะยื้อไว้เขาทำ damage ใส่ตัวแท้งตัวนั้นตาย ใส่ดาบวาร์ปเข้าไปด้วยเนี่ยเขาก็จะวาร์ปไปเรื่อยๆเลยครับ ถึงจะไม่มีดาบวาร์ปนะครับเขาก็จะสไลด์ทะลุ ตัวแท้งไปเพื่อไปยิงตัวแถวสอง แถวสามต่อไปนี่เองครับ ตอนนี้นะผมทำการเก็บ stack ต้นไม้อยู่ที่ สามสิบหก แล้วนะครับ ตอนนี้เอาจริงถือว่าน้อยครับ เพราะว่าในส่วนของติงฟ้าเนี่ยทำให้เราเสีย stack จากการ roll ไปค่อนข้างเยอะ ไม่เป็นไร เราคุ้มเพราะว่าเราได้ Graves ไว คิดในมุมนั้นดีกว่า เพราะฉะนั้นต้นไม้ตอนนี้อาจจะไม่เวอร์ อาจจะไม่ ห้าสิบ อาจจะไม่ หกสิบ เหมือนเวลาเล่น Golden Ox อันอื่นๆนะครับ แต่เราได้คุ้มตรงที่เรามี Artifact ได้ Graves ไวนะครับผม รวมถึงตัวละครอื่นๆเราเก่งด้วยนะ อย่างเว็กซ์อย่างเงี้ย ตอนนี้เป็น carry รองผมไปแล้ว และ Graves นะครับทำการพุ่งไปยิงตัวแท้งแล้ววาร์ปกลับมาแนวหน้าทำไม ทำการยิงต่อนะครับ แล้วเหมือนจะไม่วาร์ปเพราะโดนลาดนะ แล้ววาร์ปไปเรียบร้อยนะ ปิดไปแล้ว โอ้โห คือเอาจริง เวอร์อะ มันเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ใส่ดาบวาร์ปแล้วเวอร์มาก ยิ่ง buff มาแบบนี้ผมบอกเลยเวอร์จัด damage หมื่นสี่อะ คิดเอาเองแล้วกัน เวอร์แค่ไหนอะเอาจริงนะครับ ในวงนี้ผมว่าผมจะเอาแอนนี่แหละ เพื่อให้ได้แอนนี่สองดาวนะครับ ส่วนในท่านใส่ใครเหรอ เวโก้มั้ง เดี๋ยวรอใส่ให้เวโก้ตอนเลเวลเก้าครับ เอาจริงไม่รู้จะใส่ให้ใครจริงๆ ตอนนี้ให้จาวานถือได้ก่อนแหละ แต่เวโก้แหละ เวโก้น่าจะเป็นตัวละครถือไททันได้คุ้มที่สุดใน comp นี้แหละ เพราะว่าอะไร เพราะว่า Graves เราไม่ต้องใช้ Graves เราเป็น assassin นะ เอา shotgun ไปฟาดหัวคนเรียงตัวนะครับผม ผมบอกเลยว่าคลั่งคลั่ง ตอนนี้นะครับเลือด แปดสิบแปด win streak อยู่ที่ เจ็ด ถ้าไม่นับการแพ้รอบนั้น win streak ผม สิบแปดอะแต่ไม่ไง มันเป็น สิบ ลบหนึ่ง แล้วก็ เจ็ด ไง เออ หมาเอ้ย ไอหมาตัวนั้นน่ะทำพิษเลย ไม่นั้น win streak ยาวเลือดร้อยแล้ว แล้วมาเจอกับบ้านนี้นะครับผม บ้านคอกมาวหรือเปล่าวะ Rapid Fire ปะจระเข้ตีไกล Prowler Call นะครับ ตีไกลไม่พอยังจะ warp อีกไม่รู้จะไหวไหมนะ เป็นจระเข้ bruiser ซะด้วยแล้วเลือดเยอะมากนะครับ แต่ Graves เข้าไปจัด แล้ว Graves ยิงไปแล้วเรียบร้อยครับ ขนาดเครบ bruiser ตีไกลยังไหวอะบ้าบอจริงเชียวนะ level diff ด้วยนะเขาเลเวลเก้าเราเลเวลแปดนะครับ แต่ผมค่อยๆขึ้นไง เก็บ stack ต้นไม้ไปเรื่อยๆ มาแล้วขึ้นต่อกันดีกว่านะครับ ตอนนี้ขึ้นเลเวลเก้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ลงเป็นอเฟริออสไปนะครับ และไม่ครับ ผมขึ้นต่อเลย ทำไมอ่ะ ไม่ roll นิดนึง คือไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันนะครับ ตอนนั้นถ้า roll นิดหน่อย หา วีเอโก้มันจะไม่คุ้มกว่าเหรอวะ แต่อีกมุมนึงนะครับ ถ้าเราขึ้นเลเวลสิบได้ เราจะสามารถเปิดเป็น สี่ Divine Corp หก Golden Ox ได้แบบชิวๆ ชิลแบบชิลเลยอ่ะก็รอดูก่อนครับ ถ้า Viego มาอาจสลับเป็นกากัสไม่ก็รัสออกได้ก่อนนะฮะ ถือว่าโอเคอยู่ แล้วมาเจอบ้านหมาแล้วนะครับ รอบนี้หมา สาม ดาวเหมือนกันนะ เมื่อกี้ สอง ดาวนะ แต่ตอนนี้นะครับ Graves เรามีดาบ warp ไง แล้วแนวหลังตายไปแล้ว แล้วหมาตายไปเรียบร้อยนะครับ แอนนี่โดนดึงมาแล้วเรียบร้อยไปครับ บอกเลยว่า ตึกเปียะตึกเปียะ damage เห็นหลักหมื่นทุกตาเนี่ย ตัว สอง บาท reroll นะฮะ ไม่ได้เป็นตัว สี่ บาท สาม ดาวหรืออะไรนะ ตัว สอง บาท reroll เท่านั้นนะครับ damage หลักหมื่นให้เห็นนะ บ้าบอจริงเชียว ยังนะเวียโก้ยังไม่มานะ ไม่เป็นไรครับ สู้คีปไปก่อนนะ เปิดของรอบนี้มานะฮะ เอาจริงกันเบสเนี่ย ไม่แย่นะ คิวนิดนึง ให้แอนนี่ถือได้แหละ ผมว่าแอนนี่เราตอนนี้ค่อนข้างเป็นตัว support แล้ว แต่ไม่เป็นไรนะครับ เราย้ายให้เว็กซ์เป็นของ บี เอส เว็ก <laughs> ไปเลย และย้ายลาบาดอนให้แอนนี่แทนนะครับ ทำการขึ้นเลเวลไปเลย และเป็นเลเวลสิบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ลงเป็น วี เอ Go เนี่ยแหละครับ หก Golden Ox สี่ Divine Corp นี่เองครับ stack เราจะสุดอยู่ที่ สี่สิบสี่ นะครับ อย่างที่บอกไปว่าไม่ค่อยได้เก็บมาเนาะ จากทั้งในส่วนของติงฟาสเอยแล้วก็บางจังหวะผมขึ้นเลเวลอะไรเงี้ย มันอาจจะเสียจังหวะไปบ้างนะครับ แล้วมาดูบ้านนี้นะครับผมจะไหวไหมกับ Rapid Fire จระเข้รอบนี้เรตันเขาสองดาวแล้ว แต่เรตันเหมือนจะโดนเกรฟโฟกัส แล้วเกรฟจะตายหรือไม่ เกรฟเกือบตาย แต่มีเวกช่วยไว้และเรียบร้อยไปครับ บอกเลยว่าไหวอ่ะ ไหวตึงๆอ่ะ Damage หลักหมื่นอยู่นะ และตอนนี้ก็เหลือสองคนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ บ้านเรากับอีกบ้านหนึ่งนั่นก็คือ ไซจิสแอมหรือว่าไอ้บ้านหมานั่นแหละ ที่เล่นเราไว้ อยู่ยันจบอะคิดดูดิ เล่นเรายันจบเลย แต่ผมว่าไหวเว้ย ผมเวลสิบไปแล้วอะ น่าจะไหวอยู่แหละ คิดว่านะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดตรงไหนนะฮะ <laughs> มาครับ มาวัดกันดีกว่านะครับ กับบ้านรีโดสองบ้านนะ ตัวสองบาททั้งคู่นะครับ Graves warp ไปแนวหลังเรียบร้อยนะครับ ยูมิตายและตอนนี้เหมือน Graves จะโฟกัสแท้งทำไมนะครับ ติดหมาซะด้วย และตัวแท้งตาย warp กลับไป แต่หมายังอยู่ และหมาเหลือตัวสุดท้ายแบบนี้ก็โดน Graves เก็บไปครับ ผมบอกเลยนะว่า comp เนี้ยมี Powder Core คือสมมุตินะตอนแรกเป็น Tier S พอมี Powder Core ผมให้เป็น tier แบบ S S S Ultra Instinct S S S บวกอะ คือมันบ้าไปแล้วอะ และนี่นะครับก็คือคลิปนะครับ Graves ดีโลที่ได้เห็นนะ ทั้งแบบปกติมาครึ่งเกมนะครับ แล้วก็มาแบบเวอร์ๆช่วงท้ายเกมเลยนี่เองครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็อยากให้ผมทำ comp อะไร อยากให้ผมเล่นอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ อ่านทุกคอมเมนต์แน่นอน ตอบทุกคอมเมนต์เท่าที่ทำได้นะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ
Watch your lips spiral, I'm jigsaw. Come and get your limbs ripped off. I'm Michael Myers in the thick fog. Victims getting picked off. I'm here to make your skin crawl. See me breaking through a brick wall. I go Cujo on the big dog. You can run, just know that I'ma get y'all.